นี่นะครับก็
Welcome to the Cabin Factory Corporation.
เป็น เกม เรียกว่า อะไรอ่ะ
At the Cabin Factory, we pride ourselves in creating the best hyper-realistic horror cabins for the movie and theme park industries.
เกม ผีมาใหม่นะฮะก็ตอนนี้ เนี่ยเรามาดูรูปร่างเขาครับ ตอนนี้เนี่ยเรา ก็ได้เป็นชาย แก่นะครับชื่อ
Especially claim some of our cabins are haunted to inspect every cabin to ensure the safety of all users.
ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บริษัท The Cabin Factory นะครับผม ส่วนภาษาอังกฤษด้านล่างที่ มันพูดตอนนี้นะครับ
It's important to highlight this claim is untrue and that we have had zero cases of serious anomalies proven to be the corporation's fault.
ก็ คือมันกำลังแนะนำ บริษัทเรานะครับ เดา เพราะว่าผมก็ ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
We're positive, thoroughly, and professionally.
ผมจะบอกคร่าวๆนะฮะตอนนี้เราเป็นหญิง แก่ใช่ไหม
From the whole Cabin Factory Corporation family, have a wonderful first day as a cabin inspector.
เราลองเดิน ฝั่งนี้นะ หันหน้าแบบ เอเค แบบ ตาตึงอ่ะ
By
ทรงผม undercut แล้วก็ท้ายเป็น wolf cut นะครับเช่อย่างเท่อะเอาละครับก็ ขนลุกเฮ้ยไปฮะก็คือตอนนี้เนี่ย เราสามารถ ไปตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงนี้ นะฮะก็ตรงนี้เนี่ย มันจะบอกว่าถ้าเกิดว่า เอาไฟมายังพูดไม่จบเลย บ้านมาแล้วครับบ้านนี่ฮะคือบ้านที่เราต้องเข้าไปสำรวจนะครับผมเราเป็นบริษัทแบบว่า ตรวจสอบบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่าตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเจออะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นนะครับหรือว่าเจออะไรขยับได้แบบคล้ายๆแบบบ้านผีสิงอ่ะ บ้านผีสิง เดี๋ยวนะบ้านผีสิงอ่ะแล้วเราก็ทำการกด Danger ได้เลยครับ รีบมากดเลยครับส่วนตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรผิดปกตินะครับแล้วก็กดเคลียร์ได้เลยนะครับผม กดชิปเท่ากับวิ่งนะครับ เราจะมีทั้งหมด8บ้านนะครับ เราก็ไปกันเลยครับหลังแรก ก็ เฮ้ย ภายในบ้านนะครับก็จะมี ตะเกียงป่ะอุ้ยมีรูปใครเดี๋ยวอุ้ยขนลุกสู้เลย ไว้ฮัลโหล ส่วนฝั่งนี้ก็ มีเพลงนะครับ มีตะเกียง อุ้ยแล้วก็มีคนนั่งทำอะไรฮัลโหล มองมาทำไมเนี่ย ส่วนอันนี้ห้องอะไรเอ่ยเปิดได้ไหมไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูชั้น2อุ้ย เฮ้ย เก่งใช้โฮเฮ เอ๊ะ ผมว่าบ้านนี้แบบแปลกๆอะ เปิดทีวีได้ปะ เอ๊ะฮัลโหลกระโดดไม่ได้ด้วย อุ้ยมีกบด้วยฮัลโหล เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เราลองลงไปดูนะเฮ้ย อันแน่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่เจออะไรนะครับ ผมคิดว่า อันนี้มีอะไรฮะไม่ได้นะกดเลยไม่ได้เลยครับ เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้นะครับปลอดภัยนะครับ ผมว่าปลอดภัยนะเราลองมาดูกัน ปุ๊บเคลียร์นะครับปลอดภัยไม่มีอะไร เราผ่านแล้วครับถ้าเกิดว่าเรากดผิดเนี่ยเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับไป บ้านหลังนี้หลังที่สองนะครับ รอบนี้ก็ คุณลุงยังอยู่นะครับ ที่นี่ที่เดิมนะครับ มีอะไรเอ่ยมีจานแอปเปิลคุณลุงเหมือนเดิม ชั้นสองจะมีอะไรอุ้ย ฮะแน่ เฮ้ย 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 ฮัลโหล Shit เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปใหม่ไปใหม่ ไปละเดี๋ยวกันใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้ว โอ้ shit ยังไม่หลอกหลอนครับบ้านหลังเดิมอีกแล้ว เรามาดูกันหลังนี้นะ อุ้ย ทีวีเปิด เองได้
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
มันบอกว่า cable wood นะ
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
ครับ แบบว่าเป็นไม้
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
ห้องนี้เข้าได้ไหม ครับทุกคนไม่ได้เหมือนเดิมนะ
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
แต่ลุง นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ ครับ แต่ว่า
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents. The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
เด็กนี้จะเป็น อะไรหรือ เปล่า
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive.
ทีวีก็กดไม่ได้ด้วย นะ
It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
หน้าต่าง บนนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับ
A criminal investigation is ongoing.
เพลงดับแล้ว เสียงดับแล้วนะครับแต่ยังไม่มีอะไร
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
เหมือนจะ ไม่มีอะไรนะครับทุกคน
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
นะบ้าน นี้ก็ปลอดภัยผม ว่าปลอดภัยแล้วผมไม่เจออะไรนะ
When emergency crews arrived just minutes
ทุกคนคิดว่ามีไหมผมว่าไม่มีนะ อุ้ยไม่มีจริงครับไม่มีจริง แล้วอีก5 6 7 8ด่านสุดท้ายนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเงียบๆอ่ะผมแบบเดินเข้าทุกรอบเนี่ยขนลุกตลอดเลย ออกได้นะเปิดประตูออกได้เลยหุ้ย รอบนี้มีแบบโถงบ้านด้วยนะครับ คือ เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ ใครทุบเราอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย ทุกคนผมกลัวเว้ย อันนี้เป็นบ้านนะครับ เฮ้ย ไม่คุณลุงหายไปครับอันนี้คือแผนบ้านนะอันนี้คือโต๊ะชั้นสองมีกบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเนี่ยเป็นทางชั้นสองใหม่นะเฮ้ยใครเนี่ย ใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมไปอ่ะ ว้าวโอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ดูก่อนนะมันอยู่ไหน อันนี้ผมตัวแดงๆนะมันยืนอยู่ตรงนี้มันเดินตรงนี้นะ เดินอยู่หน้าเรา อ๋อ เอ๊ะ ทำไงอ่ะ มันเดินไปตรงนู้นนะ มันเดินไปครับทุกคน มันจะเดินไปไหนอ่ะ เราดูก่อนนะครับเผื่อมันมีอะไรพิเศษ มันเดินไปกินข้าวเหรอ มันจะเดินไปไหนมันจะไปชั้นสองแล้วปะ ตรงนี้คือชั้นสองที่จะมีเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ มันไปไหนแล้วมันไปชั้นสองเฮ้ย ใครอ่ะ ใครอยู่ตรงนี้อ่ะ มันเดินกลับมาเลยครับทุกคนผมว่าผมต้องไปก่อน บ้านนี้แค่นี้ก็ รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ อุ้ย อันนี้คือมันเร็วมากอ่ะ อุ้ยแสงอะไรอ่ะทุกคน เหงื่อผมไหลซกซักซกซักเลย มีหมีนะอันนี้รูปปั้นยังอยู่เหมือนเดิม เสียงอะไรอ่ะ รอบนี้มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ทำไมมันห้อยอย่างเงี้ย คนรู้หมดเลยนะเนี่ย ทำไมมันห้อยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโดนฆ่านะครับ ส่วนนี้เด็กนี่ก็อยู่นี่ เกิดอะไรขึ้นไหม หรือว่าที่นี่มันปลอดภัยนะ เพราะไม่เห็นมีอะไรขยับเลย ตกใจหน้าคนนี้ มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับที่นี่แต่ว่ามีการฆาตกรรมนะครับ มันบอกถ้าเกิดเราเจอแปลกๆนะฮะเราก็ปลอดภัยอะ อันนี้ปลอดภัยนะก็คือ เรายังไม่เจอเรายังไม่เจอแบบว่าไอ้จำพวกที่มันขยับได้นะฮะถ้าเจอไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะ สองด่านสุดท้าย ถ้าเกิดเจออะไรขยับได้เนี่ยก็คือว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้ยังปลอดภัยมีคนฆ่าตัวตายนะแต่ก็ยังปลอดภัย ใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้เตียงเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนมันมีอะไรแปลกไหมคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ มันมองทำไมต้องมองมาตรงนี้ตลอดด้วย เรามาตรวจสอบบ้านนะครับแต่ทำไมคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ยังอยู่นะครับเด็กนี่ยังอยู่นี่ ตรงนี้มีกบเหมือนเดิมนะฮะข้างบนไม่มีอะไรฮะ ฮันแน่ฮันแน่ ไม่มีอะไรนะ กดอะไรได้ไหมทุกคนผมกดอะไรไม่ได้เลย มันมีเสียงเท้าอันนี้คือเสียงเท้าผมที่เล่นมาตลอดเหรอ เก้าอี้นะ เด็กก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เหมือนไม่น่ามีอะไรนะครับ เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮัลโหลออกไปได้ไหมอ่ะ ออกได้ไหมอ่ะ เฮ้ย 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 ประตูนี้เปิดนะครับทุกคน หุ้ย ที่ไหนเนี่ย ชั้นสองเด็กก็ยังอยู่นี่นะครับ เฮ้ยต้องเข้าไปจริงๆวะเนี่ย เราลองกลับไปดูสิ อุ้ย โอ้ปาดเหงื่อไปแบบโอ้ เราต้องเข้าไปที่นี่ใช่ไหมเนี่ยอุ้ย อ๋อนี่คือห้องใต้ดิน ออกตัวกลับไปไม่ได้ด้วย เฮ้ยมีเงาอะไรอ่ะ อุ้ย ไอ้นี่ปลาที่อยู่ด้านบนไม่ใช่เหรอรูปภาพอ่ะ ไปอ่ะ ขอไปอ่ะ เฮ้ยมันยากมันไม่เหมือนผีไม่อยากให้ผมไปฮะ คือเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็แค่หญิงแก่เอ้ย อะไรอยู่ดีๆก็คิดถึงแม่ก็เลยรีบกลับมาหาแม่เหรอเดินมาให้ซุ้มให้เสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ เอออันนี้มีอะไรนะก็คือ เหมือนเป็นกระป๋องเคมีอะไรพวก ฮัลโหลทำอะไรกันหรอ อุ้ยดูมันยิ้มสิ แบบฟันโอ้ยฟันเรียงสวยมากสงสัยดัดฟันมานะครับตัวนี้แบบว่าดัดฟันมา ยิ้มแบบมองแม่ฮะอันนี้ก็เด็กก็นั่งกำมือ นั่นแน่ ฮั่นแน่ หันหน้ามานี่ ถึงเตรียมตัวก็ตกใจนะ นั่นแน่ใกล้ขนาดนี้นี่หันหน้ามาก็ตกใจเหมือนกัน เด็กดูทำหน้าเครียดนะครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยไม่มีนะครับเราไปกันดีกว่า อันนี้เป็นห้องเหมือนเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลเปิดประตูหน่อย เฮ้ย
What do you think you'll find outside?
What do you think?
Absolutely nothing.
บอกว่าออกไปไม่ได้แล้ว
You want to leave, Greta?
You want leave Greta?
That's totally fine,
เฮ้ยเอ้าเรากลายเป็น
but your brother will stay here,
เด็กเหรอ เฮ้ย
and he will not be happy when he hears you abandoned him.
เอ้า
Leave and abandon your poor mother.
กีตาร์นะครับ ชื่อกีตาร์นะครับก็คือเหมือนถูกขังไว้ที่นี่นะครับ เราก็เมื่อกี้เหมือนเด็กแบบ เฮ้ย เหมือนเด็กกีตาร์นะครับถูกขังอยู่ที่นี่ส่วนฮาร์ดเนี่ยถูกขังไว้ที่นี่น้อยกว่ากีตาร์นะครับ น่าจะเป็นนู้นก็คือที่นี่น่าจะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เบล มันเดินมาแบบ เอ้ยอ๋อไม่ได้แล้ว เอออ๋อไอ้คนเนี้ยคือผู้หญิงที่แบบ ขังลูกมันไว้นะครับผมบ้านนี้ก็เลยแบบแย่นะฮะ ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแบบว่า ก็ ธรรมดานะครับบ้านนี้ก็คือแบบไม่ได้ ธรรมดา มันแบบมันไม่น่ากลัวเลย ธรรมดา ทำไมรอบนี้มีผ้าเนี่ย รอบนี้ตากผ้าในบ้านนะ <laughs> ใครอย่าไปอ่ะคุณผู้ชมอย่าไปปะ ฮะคุณผู้ชมไปกันไหมแต่ผมไม่อยากไปเลยแต่ว่าแบบคุณผู้ชมแบบเอ้ยต้องไปอ่ะเราไปก็ได้ ไปก็ได้ห้องด้านล่างก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้คุณลุงนี่ก็อยู่นี่ตลอดนะครับอุ้ยมืดแท้ เราไปดูสิ อันนี้เด็กนี่น่าจะ อ๋อเด็กที่ตายก็คือเด็กที่อยู่ข้างล่างนั้นนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยตายตรงนี้ใช่ไหม แล้วเด็กผู้ชายเนี่ยก็คือ น่าชื่อกีตาร์ผู้หญิงน่าจะชื่อฮานนะครับใช่ไหมอ่ะผู้หญิงเนี่ยชื่อกีตาร์ ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เด็กนี้ก็นั่งอยู่นี่ตลอดนะครับเราก็ไปกันก่อน เหมือนตอนนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับบ้านหลังนี้ ใช่ไหม เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเอ้า ผิดเหรอ ฮะบ้านเมื่อกี้มันมีอะไรอะทุกคน ฮะ อะไรอะ เมื่อกี้เข้าไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหม เอ้า อะไรอะด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคน โอ้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองไปหาเพื่อนก่อนนะครับผม เผื่อจะมีแบบว่า เผื่อจะมีพนักงานคนใหม่ เมื่อกี้ผมก็คิดว่าผมถูกอะนะแบบมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ก็ถ้างั้นก็ทุกคนครับก็วันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าแบบเอ้ยมันควรชนะไปแล้วนะซะแล้วก็ตอนนี้ก็แบบมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะไม่ใช่ว่าผมจะหนีไปนะ ก็ธรรมดาแหละมันง่ายๆมันไม่น่ากลัวนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่ามี2 EP แน่นอนนะถ้าผลตอบรับดีก็อาจจะมีเป็น100 EP แล้วล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ